ปังแบบสุดๆ กับตำแหน่ง House Ambassador ของ Dior ประเทศไทยสำหรับมายภาคภูมิร่มไทรทอง นักแสดงหนุ่มชื่อดัง ที่ล่าสุดได้ไปปรากฏตัวในงาน Menswear Spring Summer 2024 ด้วยชุดคอลเลกชันใหม่ล่าสุด ฝีมือการสร้างสรรค์ของคิมโจนส์ณกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสที่ผ่านมา พร้อมสร้างปรากฏการณ์สะเทือนวงการบันเทิงไทยอีกครั้ง ล่าสุดในแพลตฟอร์มออนไลน์การตลาดและอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของวงการลักชัวรี่อย่าง Lefty ได้เผยผลการจัดอันดับค่า EMV Ranking ของนักแสดงศิลปินอินฟลูเอนเซอร์ที่เข้าร่วมแฟชั่นโชว์ในครั้งนี้ โดยผลปรากฏว่ามายภาคภูมินักแสดงไทยเพียงหนึ่งเดียวที่ติดอันดับท็อป 10 ผู้ที่ครองมูลค่าสื่อสูงที่สุดในโลก โดยมีมูลค่าสูงถึง 2.5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 88 ล้านบาท ซึ่งมีศิลปินระดับโลกอย่าง NCT จีมิน BTS แจ็คสันหวัง และชาอึนอู ที่รวมอยู่ในอันดับครั้งนี้ด้วย อย่างไรก็ตามกระแสตอบรับของมายภาคภูมิในครั้งนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ความสำเร็จระดับโลกของนักแสดงไทย ที่สามารถสร้างอิทธิพลและฐานแฟนคลับไปทั่วโลก